그럴 리 없다고 아닐 거라 고 믿 어 줘.
Good morning everyone. Welcome to อนุบาลรุ่งเรืองวัฒนา School. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูตองสุนันทาเช่นเคยค่ะ ในห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วใน EP ที่แล้วเรื่องของคำควบกล้ำนะคะวันนี้ค่ะเรามาสู่หัวข้อใหม่นะคะ แต่ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ เรามาขยับเขยื้อนร่างกายนะคะเอ็กซ์ไซส์กันนิดนึงค่ะนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้น stand up please ทุกคนยืนขึ้นค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลย Down and up and clap clap clap. Down and up and clap clap clap. You clap to the left and you clap to the right. You turn around and clap clap clap. Down and up and walk walk walk. Down and up and walk walk walk. You walk to the left and you walk to the right. You turn around and walk walk walk. Down and up and hip hip hip. Down and up and hip hip hip. You hip to the left and you hip to the right. You turn around and hip hip hip. Down and up and shake shake shake. Down and up and shake shake shake. You shake to the left and you shake to the right. You turn around and shake shake shake. Down and up and jump jump jump. Down and up and jump jump jump. You jump to the left and you jump to the right. You turn around and jump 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 นะคะ ได้ปรบมือ ได้เดิน ได้ exercise ค่ะ ได้เช็คเขย่าเขย่าค่ะ แล้วก็ได้จ้ำคือได้กระโดดไปแล้วนะคะ หวังว่านะคะเด็กๆคงจะสนุกไปกับเพลงนี้นะคะ ทีนี้ก่อนเข้าสู่บทเรียนค่ะ ในส่วนนี้ครูตองมีปริศนาคำทายค่ะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ทายกันนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะคำทายที่หนึ่งฉันคืออะไร เดินทางใกล้ไกล ทุกคนต้องใช้เป็นพาหนะค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉันคืออะไร เดินทางใกล้ไกล ทุกคนต้องใช้เป็นพาหนะค่ะ ติ๊กตอก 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 อะไรคะ รถนั่นเองค่ะ นะคะใครตอบได้ให้คะแนนตัวเองไปเลยเต็มร้อยเลยนะคะต่อไปปริศนาข้อที่2ค่ะ ฉันคืออะไร รู้ไหม อีกครั้งนะคะฉันคืออะไรรู้ไหมเป็นสัตว์ บรรทุกน้ำหนักในทะเลทราย ฉันคืออะไรรู้ไหมเป็นสัตว์บรรทุกของหนักในทะเลทรายค่ะสัตว์อะไรเอ่ยสัตว์อะไรเอ่ยอยู่ในทะเลทรายบรรทุกของหนัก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 ติ๊กตอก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  ตอบได้ไหมเอ่ยป้องตอบได้ไหมคะป้องนะคะอ่ะโอเคเฉลยคำตอบคือ อูฐนั่นเองค่ะ นะคะต่อไปปริศนาข้อที่3ค่ะ ฉันคล้ายงูใหญ่ ใครใครนับถือชื่อเสียงเลื่องลือตามลุ่มน้ำโขงค่ะ นะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉันคล้ายงูใหญ่ใครใครนับถือชื่อเสียงเลื่องลือตามลุ่มน้ำโขงใครตอบได้บ้างเอ่ยอุ๋มอิ๋มตอบได้ไหมคะ นะคะใครตอบได้ ตอบได้หรือยังเฉลยกันเลยค่ะคำตอบคือ พญานาคนั่นเองค่ะนะคะเด็กๆค่ะเฉลยข้อที่1ตอบว่ารถเฉลยข้อที่2ตอบว่าอูฐค่ะเฉลยข้อที่3ตอบว่าพญานาคนะคะเด็กๆสังเกตตัวสะกดค่ะนะคะมันจะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ครูตองจะมาสอนเรื่อง มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราค่ะเราไปเริ่มกันเลยละกันค่ะ
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนนะคะในส่วนของห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะสอนโดยคุณครูสุนันทา จูมกุมารนะคะหรือว่าครูตองนั่นเองค่ะในรายวิชาภาษาไทยค่ะนะคะวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่4แล้วนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนภาษาไทยนะคะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่3ขึ้นมาเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรายังอยู่ในเรื่องของมาตราตัวสะกดค่ะนะคะมาตราตัวสะกดที่เรียนไปแล้วนะคะมีอยู่ทั้งหมด9มาตราค่ะอันนี้รวมมาตรากอกาด้วยนะคะมาตรากอกาค่ะนะคะ1มาตรากอกา2มาตรากง3มาตรากลม4มาตราเกย 5 มาตราเกิลค่ะนะคะ6มาตรากก7มาตรากบ8มาตรากลและ9มาตรากดนั่นเองค่ะนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆจะได้เรียนนะคะ4มาตราด้วยกันนะคะก็คือตัวสะกดนะคะไม่ตรงตามมาตราค่ะนะคะจะมีอยู่ด้วยกัน4มาตรานะคะก็คือมาตรากก มาตรากบ มาตรากล มาตรากดนะคะมีตัวสะกดหลายตัวและออกเสียงเหมือนกับตัวสะกดตัวเดียวนะคะยกตัวอย่างมาตราแรกเลยค่ะก็คือ มาตรากกนั่นเองค่ะมาตรากกนะคะคืออะไรนะคะคือพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ ตรงตามมาตรากอไก่นะคะส่วนพยัญชนะตัวอื่นๆคือขอไข่คอควายคอระฆังเป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะแต่เมื่อทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะสำหรับ กอไก่ สำหรับขอไข่ นะคะนะมีกอไก่มีขอไข่มีคอควายและก็คอระฆังค่ะนะคะสำหรับนะคะพยัญชนะ4ตัวนี้นะคะเวลาอยู่ท้ายหรือว่าเป็นพยัญชนะท้ายหรือเป็นตัวสะกดค่ะจะออกเสียงนะอยู่ในมาตรากกทั้งนั้นเลยค่ะนะคะมาดูตัวอย่างคำค่ะ ตัวอย่างคำ นะคะตัวอย่างคำยกตัวอย่างเช่นนะคะตัวหนังสือสีแดงๆนี้นะคะก็คือนะคะมาตรากกทั้งหมดเลยค่ะนะคะคำแรกค่ะคำว่าครก นะคะกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าเลข ขอไข่เป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นกอไก่ค่ะคำว่าวิหก คอควายเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงกอไก่เช่นกันค่ะ คำว่าเมฆนะคะคอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงกอไก่เช่นกันค่ะนะคะอันนี้คือตัวอย่างคำในมาตรากกนะคะ ต่อไปค่ะจบไปแล้วสำหรับมาตรากกนะคะ เราจะมาดูมาตรากฎกันนะคะมาตรากฎก็คือนะดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะแต่จะมีพยัญชนะตัวอื่นๆด้วยค่ะนะคะจะมีทั้งหมด16ตัวค่ะนะคะรวมดอเด็กแล้วนะคะพยัญชนะทั้ง16ตัวนี้ค่ะนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ มีจอจานชอช้าง สอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสารา สอฤาษี และสอเสือค่ะนะคะ ถ้าทำหน้าที่เป็นตัวสะกดพยัญชนะทั้ง 16 ตัวนี้จะออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำนะคะ ตัวอย่างคำค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ ดู พยัญชนะที่เป็นตัวสีแดงนั่นคืออยู่ในหมวดมาตรากฎทั้งหมดเลยนะคะ คำแรกคำว่าตำรวจนะจอจานเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวดอเด็กค่ะ คำว่าบาท คำว่ามงกุฎ มงกุฎดอชดาเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นดอเด็กค่ะคำว่าพืชชอช้างเป็นตัวสะกดค่ะออกเสียงเป็นตัวดอเด็กนะคะต่อมาคำว่าอิฐถอฐานเป็นตัวสะกดค่ะนะแต่ออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวดอเด็กค่ะคำว่าครุฑ ทอนางมณโฑ เป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวดอเด็กเช่นกันค่ะคำว่าสัตว์นะคะตอเต่าเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นตัวดอเด็กค่ะ ต่อมาคำว่ารถนะคะทอถุงเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นตัวดอเด็กเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าแพทย์นะสังเกตตัวหนังสือสีแดงนะคะเด็กๆค่ะนะคะคำว่าแพทย์ค่ะทอทหารเป็นตัวสะกดค่ะออกเสียงเป็นดอเด็กค่ะคำว่าโกรธทอธงเป็นตัวสะกดค่ะออกเสียงเป็นดอเด็กเช่นกันค่ะ คำว่าประเทศนะคะสอศาลาเป็นตัวสะกดออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวดอเด็กค่ะคำว่าโอรสนะคะหมายถึงเจ้าชายเนาะโอรสนะคะ โอรสเป็นตัวสอเสือเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นตัวดอเด็กเช่นกันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเด็กๆจำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านะคะมาตรากฎนะคะจะมีตัวสะกดทั้งหมด16ตัวนะคะตัวสะกดเหล่านี้ค่ะเมื่อทำหน้าที่เป็นตัวสะกดจะออกเสียงเป็นเสียงดอเด็กนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ นะคะมาตรากลนะคะมาตรากล มีตัวสะกด มาตรากลค่ะมีตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราทั้งหมด5ตัวด้วยกันค่ะนะคะคือนอหนูนะคะอันนี้ตรงมาตราค่ะ ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และรอจุฬานั่นเองค่ะนะคะ มาดูตัวอย่างคำ คำว่าสอนนะคะ ตัวหนังสือสีแดงนะคะคำว่าสอนนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะอยู่ในมาตรากลคำว่าคนพาลคำว่าพาลค่ะลอลิงเป็นตัวสะกดค่ะแต่อยู่ในมาตรากลค่ะ คำว่าสัญญา ยอผู้หญิงเป็นตัวสะกดค่ะแต่อยู่ในมาตรากลหรือว่าออกเสียงนอหนูเช่นกันค่ะคำว่าสงสารนะคะรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวนอหนูเช่นกันค่ะคำว่าวิญญาณนะคะนอเนนเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นนอหนูเช่นกันค่ะคำว่าวานนะคะรอจุฬาเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเป็นตัวนอหนูเช่นกันค่ะนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้มาตราโกนนะคะพยัญชนะนะคะในข้อสังเกตนะคะก็จะมีตัวนอหนูยอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงและรอจุฬานั่นเองค่ะนะคะทีนี้ มาดูมาตราต่อไป นะต่อไปจะเป็นมาตรากบค่ะมาตรากบพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้ก็คือบอใบไม้นั่นเองค่ะ ปอ ปาค่ะพอสำเภา พอพานและฟอฟันค่ะนะคะตัวอย่างคำค่ะมีคำว่ารอบคอบนะคะบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะคำว่าอพยพ พอพานเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเป็นบอใบไม้ค่ะ คำว่าลาบพอสำเภาเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเป็นบอใบไม้เช่นกันค่ะคำว่ากรอบรูปนะคะปอปาเป็นตัวสะกดออกเสียงเป็นบอใบไม้ค่ะยีราฟฟอฟันเป็นตัวสะกดค่ะแต่ออกเสียงเป็นพยัญชนะบอใบไม้นั่นเองค่ะลูกรักขาเพราะฉะนั้นเรามาสรุปได้ว่านะคะมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวหรือตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานั้นจะมีอยู่4มาตราด้วยกันคือมาตรากกมาตรากดมาตรากบและมาตรากลนั่นเองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเด็กๆหยิบหนังสือมาแล้วใช่ไหมคะหนังสือ วิชาภาษาไทยนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่3เด็กๆเปิดไปหน้าที่29นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของมาตรากก กดกล กบตัวสะกดหลายตัวนั่นเองค่ะนะคะเด็กๆรู้หรือไม่นะคะตรงส่วนนี้ ก็ให้เด็กๆอ่านทบทวนค่ะแต่ในวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะทำข้อที่1ค่ะทำอย่างไรนะคะในหน้านี้เด็กๆไม่ต้องเขียนค่ะแต่ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในมาตรากก กด กลและกบค่ะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน10คะแนนนะคะเด็กๆคะในครั้งแรกให้อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ พร้อมแล้วนะคะเปิดหน้า29แล้วนะคะเด็กๆนะคะป้องเปิดหรือยังคะป้อง นะคะเป็นต่อเปิดหรือยังเป็นต่อเปิดหนังสือหรือยังอุ้งอิงเปิดหรือยังอันติเปิดหรือยังคะทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า29นะคะ Open your book นะคะ29ค่ะนะคะเปิดหน้า29กันแล้วนะคะเริ่มเลยละกันค่ะ นะคะอ่านตามนะคะประมุข วิหก ยกเมฆ เอกราช สุขภาพ คำนวณ ปฏิทิน เกียจคร้าน จักรวาล สันนิษฐาน ไหวพริบ ปรารภ แบบฉบับ สับประงก อิสรภาพ พิชิต ปฏิเสธ ราษฎร อุทยาน อัตโนมัตินะคะหลังจากนี้นะคะให้เด็กๆฝึกอ่านจนเกิดความชำนาญแล้ว นะคะให้เด็กๆทำอย่างไร เมื่ออ่านจนเกิดความชำนาญแล้วค่ะ ให้ไปหาผู้ปกครองค่ะ อ่านให้ผู้ปกครองฟังแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบที่หน้านี้ด้วยนะคะ ถ้าใครฟังครูตองอ่านรอบแรกแล้ว ยังอ่านไม่ได้ในบางข้อในบางคำ ให้ย้อนดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะสามารถที่จะนะคะฝึกอ่านกับคลิปวิดีโอได้หลายๆครั้งเลยนะคะทีนี้มาดูคำสั่งข้อต่อไปค่ะ คำสั่งข้อต่อไปนะคะเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะเด็กๆคำสั่งคือ ให้นักเรียน จำแนกคำต่อไปนี้ มาเขียนตามเสียงตัวสะกด มาเขียนตามเสียงตัวสะกดแล้วอ่านคำค่ะ ลูกรักค่ะครูตองจะอ่านให้ฟังอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ไปจำแนกในมาตราต่างๆค่ะ นะคะ ดูนะ ถ้าเป็นกอไก่ก็จะอยู่ในมาตรากกค่ะ นอหนูก็จะอยู่ในมาตรากล บอใบไม้ก็จะอยู่ในมาตรากบ ดอเด็ก ก็จะอยู่ในมาตรากดนั่นเองค่ะ ดูนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่ากรอบแกรบ ขนเกรียน คลอนแคลน ฉลาดคิด หมุนเวียน งานมั่น จืดชืด แตกแยก ตัดขาด บุกรุก ปอกเปลือก พับเพียบ มดกัด รับทราบ หมอบกราบ เอกเขนกนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ มาดูถ้าเป็น ข้อนี้ค่ะนะคะ อยู่ในหมวดกอไก่นะคะ หมวดกอไก่ นะคะ หมวดกอไก่เด็กๆก็จะ เขียนนะคะคำว่าอะไรบ้างมาดูค่ะ นะคะ หมวดกอไก่เด็กๆเห็นไหมคะมาตรากกเป็นตัวสะกดก็จะมีคำว่าแตกแยก แตกแยกนะคะ บุกลุก บุกลุกค่ะ ปอกเปลือก นะคะ และอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกอ๋อ เอกเขนกนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เอาทั้ง4คำนี้ค่ะ มาเขียนใส่ในช่องนี้นะคะ บุกรุก นะคะ ปอกเปลือก แตกแยก และเอกเขนกค่ะนะคะ มาใส่ในนะคะ หมวดมาตรากกนั่นเองค่ะ เข้าใจแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ ต่อมาค่ะ ต่อมา มาดูค่ะนะคะ หน้าต่อไป หน้าต่อไป หน้าต่อไปคือ ให้นักเรียนเติมตัวสะกด ให้นักเรียนเติมตัวสะกด ให้เป็นคำที่ถูกต้องตรงตามภาพ แล้วเขียนคำอ่านค่ะนะคะ ตรงตามภาพแล้วเขียนคำอ่านนะคะ เช่นคำแรกค่ะนะคะคำแรก ภาพแรกเด็กๆเขียนเป็นภาพอะไรคะดูในหนังสือไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะภาพแรกให้นักเรียนเติมตัวสะกดให้เป็นคำที่ถูกต้อง ภาพแรกนั่นคือภาพของอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ภาพเป็นภาพอาหารคำเราก็ต้องเขียนคำว่าอาหารค่ะแต่คำว่าออาอามีแล้วค่ะแล้วมีหอหีบสระอาเราจะเติมพยัญชนะอะไรเข้าไปคะถึงจะอ่านว่าอาหาร เติม รออะไรคะรอเรือหรือลอลิง รอเรือค่ะเด็กๆก็เติมรอเรือใส่เข้าไปนะคะแล้วให้เขียนคำอ่านคำว่าอาหารนั่นเองค่ะนะคะนั่นคือข้อที่3ค่ะนะคะต่อไป นะคะต่อไปข้อที่4ค่ะ นะคะข้อที่4ให้นักเรียนเติมตัวสะกดที่กำหนด ให้ถูกต้อง แล้วอ่านคำค่ะนะคะ ตัวสะกดอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนเป็นกล่องสักอย่างหนึ่งนะคะเป็นกระป๋องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมาตรากกก็จะประกอบไปด้วยกอไก่ขอไข่คอควาย นะคะมาตรากบก็จะประกอบไปด้วยบอใบไม้ปอปลา พอพานและพอสำเภาค่ะ และรวมไปถึงมาตรากลนะคะมาตรากดนั่นเองค่ะมาดูกระบอกที่1นะคะเอาคำว่าอะไรดีไข่มุกเติมอะไร ประมุกเติมอะไร ความสุขเติมอะไรนะคะก็จะหนีไม่พ้นเติมกอไก่หรือเปล่าขอไข่หรือเปล่าคอควายหรือเปล่านะคะให้เด็กๆเลือกดูนะคะเติมพยัญชนะให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ นะคะต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่5ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากก กด กล หรือกบ ที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่กำหนดนะคะ เด็กๆดูภาพหัวใจ แรกค่ะคำว่าบุญ ว้าวเพิ่งไปทำบุญมาหรือเปล่าเนาะคำว่าบุญตรงข้ามกับอะไรคะทำไม่ดีกลายเป็นบาปค่ะบุญตรงข้ามกับบาป ง่ายตรงข้ามกับ ยาก ลบตรงข้ามกับบวกนั่นเองค่ะคูณตรงข้ามกับหารอุ้ยทำไมง่ายอย่างนี้คะเด็กๆทำได้อยู่แล้วเนาะข้อ5ผ่านไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ให้นักเรียนคัดคำคล้องจองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะคำคล้องจอง วิหก นกร้อง น้องรัก ทักทาย นะคะ แค่คัดเฉยๆค่ะ มีรถไฟ2ขบวน ขบวนแรกนะคะ เขาพิมพ์มาให้แล้วค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดพิมพ์มาให้แล้ว ส่วนรถไฟขบวนที่2ก็แค่คัดลอกลงไปด้วยตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดเลยค่ะ ก็เขียนคำว่าวิหกใส่ลงไป นกร้องใส่ลงไป น้องรักใส่ลงไป ทักทายใส่ลงไปนั่นเองค่ะ นะคะต่อมา แบบฝึกหัดบันทึกความเข้าใจเป็นแผนภาพความคิดอันนี้ครูตองเคยพาทำบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ แผนภาพความคิดก็จะมีอยู่ทั้งหมด4หมวด4มาตราด้วยกัน มาตราแรกยกตัวอย่างเช่นคำว่ากก มาตรากกค่ะขอโทษค่ะ มาตรากกตัวอย่างคำว่าอะไรดี ในบทเรียนเมื่อกี้มีเยอะมากเลย ตอบได้ไหมเอ่ยใครจะตอบเนาะ ป้องจะตอบไหมคะป้อง หรือยูนิตตอบไหมคะ ตอบไหมเอ่ยใครจะตอบแมนยูตอบไหม นะคะมาตรากกตัวอย่างคำเอาคำว่า แตกแยกก็ได้ค่ะนะคะหรือมาตรากฎนะคะมาตรากฎคำว่าตำรวจก็ได้นะคะอันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมาถึงตรงนี้ค่ะนะคะก็สิ้นสุดในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะเรื่องมาตราตัวสะกดหลายตัวค่ะนะคะให้เด็กๆนั้นค่อยๆทำแบบฝึกหัดนะคะวันละหน้า2หน้า ก็ได้ค่ะไม่ต้องรีบเร่งให้ทำความเข้าใจ หากไม่เข้าใจในส่วนไหนย้อนดูคลิปวิดีโอค่ะหรือจะส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูตองนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดเลยยินดีมากๆเลยหากเด็กๆมีข้อสงสัยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงภาษาไทยในวันนี้ครูตองขอลาไปก่อนนะคะพบกัน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย